ลางอะอยู่สูง สูงสูงมาอยู่กลาง
มึงนี่
ก็อยู่ตรงนี้ไง
กูรู้นะมึงคิดอะไรอะ
ทั้งหมด
ทำเลยจัดแถวเลย จัดแถวน้อง
ทั้งหมด
มันรู้ได้ไงวะ
แถวตั้ง
โอ้โห แม่จะโวย แล้วเอาไปไกลไฟป้า
ฮะ อะไรอ่ะผิดอะไรอ่ะ
มันไม่ มันไม่ มันไม่ตรง มันนูนแล้ว
นี่ดิ
อีงามไส้จะฆ่าเชื้อมึงเอาไปใกล้ไฟนะ
เอากระผึ่งมั่งสิเปียกฝนมาเนี่ย
โอ้ตั้งแต่เมื่อคืน
เมื่อวานฝนตก
ตั้งแต่เมื่อคืนมึงยังไม่แห้งอีกเหรอ
ชุดมันเปียกแล้ว
ชุดเนี่ยชุดเปียก
เองหลังกูเดาะแล้วเนี่ย
ทั้งหมดขวาหัน
มึงก็หันมาทั้งตัวสิ
อ้าว
โอ้ย
ไม่รู้กูเรียนไม่จบวะดิ
ไปเร็ว
อย่าเล่นดีมาก เชื่อกูอย่าเล่นดีมากเล่นแค่พอประมาณ
ทำไม
ทำไม
ถ้าเล่นดีมากๆเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้
ใกล้แล้วล่ะ
สะพงสะพิษไม่ต้องตัดแม่งแล้ว
กูใกล้จะไม่อยู่รวมกับมึงแล้วล่ะ
จังไรอยู่ด้วยกันได้
ทั้งหมดหน้าเดิน
เฮ้ย
โอ้ยย้อนสอนย้อนสอน
ไปแล้วมึงไม่ มึงไม่เลิกแค่ตัวเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
ทีหลังทีหลังมึงดูเพื่อนมึงสิ
ทำไมอ่ะ
หายหน้านำจริงๆเลยกูตามไม่ทัน
ก็หน้าเดินไง
กูเอาหน้าเท้าเดิน
อ๋อ
จะรู้ไหมเล่าก็บอกหน้าเดินไม่ได้หน้าเท้าเดินนี่
นี่เมื่อไหร่ลูกกูจะไปสักทีเนี่ย
ก็ไปแล้วเนี่ย
เอาไป เอาเลยเพื่อน
ไปแล้ว ไปแล้ว
มึงการเล่นคนเดียวเลยไม่ไม่แบ่งเพื่อนหาเลย
โอ้
ยีงามไส้นึกจะพูดก็พูด
หน้าเดินไปกลับบ้าน
ตบไม่ได้ตบปากแล้วมึงก็กินกบชิบหาย
กูเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ทำไมครับ
คณะสอนรามเนี่ยนางโจ๊กสวยมาก
นี่
เจ้าชู้เลยพ่อเนี่ย
เชิญขึ้นรถตู้มหาสนุกได้เลยจ้ะ
เราก็ไม่เว้นหรอกค่ะ
เออ
ชื่นชมลูก
ไป แม่งเอ้ยแช่งให้รองเท้าหลุดสักทีวะ แม่งก็ใส่แน่นเหลือเกิน
มองเราด้วย
มาเด้อ
ใส่ออกมาหานะแต่พอเลิกแล้วเสือกไม่เก็บอีกชิบหาย กูต้องเอิญเอามาให้ เฮ้ย
โอ้โหดีเนี่ย
มึงไปห้ามทำไมเล่า
ทำไมเล่า
ให้มันเดินวนอยู่เงี้ย
ดีเนี่ยทักกูไม่งั้นขากูหลุดไปแล้วนะ
แล้วเพื่อนมึงไปหมดแล้วไม่ไปแล้ว
เออ
ไปก็เดินตามอยู่เนี่ย
เขาไปกันแล้ว
ไหน
มึงก็จะวิ่ง
เฮีย
เฮ้ยลองไม่ทันตกใจไหม
ตกใจเอาใหม่
เพื่อนไปหมดแล้ว
เพื่อนไปแล้วเหรอ
อ่ะ
อ้า โอ้ขอ
ขอหนักกว่านี้ได้ไหมแบบ เพื่อนไปหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอยู่กับธเนศมากรไป ไปกูจะดูตัวอื่นบ้างไป
ไม่เอากูไม่กลับไปแล้ว
ไม่กลับไปไหน
ที่ผายมีงานสี่ปีมีครั้งอะ
งานโอลิมปิก
อ้าว ไม่ดีไม่ดี
ไม่ไม่ดีอยู่นี่แหละ
ทำไม
ไปอยู่รวมกันเรื่องร้องพรอะไร
ดีแล้ว คณะคณะใครวะ
เออรวมคณะกันจะได้มีสี่ปีสองคืน
อ๋อคณะแม่มึง
ไปเพื่อนเขาไปหมดแล้ว
เอ้า อุ้ยไปแล้วเหรอ
เออ
อ้าว พนุง
ผมเรียกพนม
พ่อพ่อลูก
เอาพ่อ
อืม
เอาละ
แหมแซวจังเลยนะเราอะ
อืม
นี่พ่อถามจริงๆอะ
อะไร ฮะ
มึงแดกกบเข้าไปเนี่ย ไม่โดนกบตบปาก
เป็นไงอะอะไรกันลูก
เอาชิบหายเขาต้องเล่นนี่หางานต่อ
เออ
ทิ้งทวน เออ
มึงจะเล่นในหาพรุ่งนี้ไง
พ่อ
อ่า
ไงแกอะ
ทำไมอีกอะ
ได้ฉันกลับเดียวเลยไง
ก็ต้องกลับไปจะอยู่ทำไมอ่ะ
ถามจริงๆไม่เหงาไงพ่อ ฮะ มีเมียปะเนี่ยเราเนี่ย
ไม่มีเมียมีที่ไหนอะ
ไม่มี
เมียตาย
โอ้โหเมียตายแล้วไง
อืม
แล้วไม่คิดจะหาเมียใหม่บ้างไง
ทำไมจะหาให้พ่อไงลูก
เอาเรียกแม่หน่อยสิ
เฮ้ย เล่นเล่นทิ้งทวนไง
รอเล่น เออ
รีบเข้าไปเดี๋ยวกูทิ้งเอง ไปรีบเข้าไป
โอ้โหเข้าไปร่วมชั่วโมงเมาทวนอย่างเดียวเลย
หัวหน้าเขาสั่งทำตามเขา
โยนเบาๆเดี๋ยวหอกหัก
หาย โยนเบาๆหน่อยกูเสียว
นี่ ถ้าจะกรุณานะ เล็งให้แม่นแล้วแล้วพุ่งให้โดนสักที
แหมแหม
ไป
ไปก่อนละพ่อ
ไปเถอะ
ไปแล้วนะ
ไปเถอะไป
ไปเธอไปดูแม่มึงนู่นนั่งหลับแล้ว
แม่กูนอนประคองเรื่องมึงอะไรนักหนาอ่ะ พี่ พี่ชื่ออะไรพี่
มึงเนี่ยเถียงใครเถียงไม่ชนะมึงละ มึงเถียงช็อตช็อตช็อตเลยอ่ะ ไปกลับไป
ฮะ เออชื่ออะไรอ่ะ
เมิน
หมื่น
เออ
และนั่นนะ
บาทเดียว
บาท
บาทเดียวไปแล้วนะหมื่น
ยา
เขาไปแล้วนะบาทเดียว
เออโชคดี
ไปแล้วนะสองเม็ด
เฮ้ย สิงเพชรเพชร
ไม่ไปเดี๋ยวกูจุดประทัดไล่
ไปแล้ว
เออ
ไอแลบสองลูก
เออ แล้วไปร่อนตรงหน้าพ่อด้วย
อันแน่กับพริบหน้าชอบไอ้จุ๊ก ชอบ สนใจก็บอกนะโทรมา
ทำงานหน้านี่เป็นโจ๊ก
อ้าวไม่